สามนาทีรู้เรื่องสมัครงานต่างประเทศ ตรวจโรคผ่านแล้วอีกกี่วันถึงจะได้บิน เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบสำหรับคนที่อยากทราบเรื่องนี้นะ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ หลังจากที่เราได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปทำการตรวจโรค เจ้าหน้าที่จะแจ้งผลตรวจโรคประมาณ ห้าถึงสิบ วันนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ เจ็ด วัน ทีนี้ประเด็นก็คือหลายท่านอยากจะทราบว่าหลังจาก ทราบผลตรวจโรคแล้วอีกกี่วันถึงจะได้บินนะครับคำตอบก็คือไม่ทราบครับ ไม่รู้เหมือนกัน คือ คือมันไม่สามารถกำหนดได้เป๊ะขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้า อยากจะให้ผมประมาณนะครับ ก็อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ โดยประมาณนะครับ ดังนั้นหากใครอยากจะ พักผ่อนอยู่กับครอบครัวก่อนที่จะบินไปทำงานที่อิสราเอลก็แนะนำลาออกได้เลยนะครับ คุณสามารถไปเรียกร้องเงินจากประกันสังคมได้นะครับ หากคุณลาออกคุณจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับ เป็นเวลา สาม เดือน แต่ต้องเงินเดือนต้องไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เดี๋ยวผมจะพามาดูข้อมูลหมายเลขลำดับหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ว่าเขาผ่านการตรวจโรคแล้วอีกกี่วันเขาถึงจะได้บินนะครับ ผมขอยกตัวอย่างหมายเลข หนึ่งสองหกเก้าเจ็ดสาม นะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขลำดับแรกของผู้ที่มาสัมภาษณ์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ มีการแจ้งผลการตรวจสุขภาพในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ก็หลังนะครับ หก วันหลังจากที่ ไปตรวจโรคมานะครับ ก็ทราบผลแล้ว โดยที่ ใน ประกาศตัวนี้นะครับ เขาเป็นคนที่ไม่มีรายชื่อนะครับ คือผลตรวจสุขภาพผ่านนะครับ ก็เป็นหมายเลข หนึ่งสองหกเก้าเจ็ดสาม เนาะ ไม่มีหมายเลขที่จะต้องไปตรวจซ้ำนะครับ ทีนี้ตามต่อนะ จำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาไว้ก่อนนะว่าเขาทราบผลวันนี้ หลังจากนั้นนะครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน เจ้าหน้าที่ประกาศ ผู้ที่จะต้องเข้ากลุ่มเดินทางหรือว่ามีรอบบินนะครับ วันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับ ออกมา ก็มีหมายเลขเขาด้วยนะครับ ในวันที่ ห้า กรกฎาคมคือ หนึ่งสองหกเก้าเจ็ดสาม เห็นไหมครับ ว่า ใช้เวลาประมาณกี่วัน นับได้ไหมอ่ะ นับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะนับให้นะครับ หลังจากที่เขาผ่านการตรวจโรคนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม จนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ระยะห่างระหว่าง สอง วันนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ทีนี้ถ้านับจนถึงวันที่เขาได้บินนะครับ จะนับได้กี่วันนะครับ ก็ เริ่มจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมเนาะ แล้ววันที่ได้บินคือ ห้า กรกฎาคม เพราะฉะนั้นระยะห่างระหว่าง สอง วันก็คืออยู่ที่ สี่สิบเก้า วัน สรุปหลังจากเขาผ่านการตรวจโรคนะครับ หมายเลข หนึ่งสองหกเก้าเจ็ดสาม ก็ใช้เวลา สี่สิบเก้า วันนะครับ จนถึงวันบิน ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ แต่ย้ำนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมถึงบอกแล้วไงว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ อยู่ขึ้นอยู่กับขั้นตอนการจับคู่ทำสัญญาการขอวีซ่าอย่างที่เราเคยคุยไปนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ